สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าสู่น้ำตกกรุงชิงแล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปน้ำตกกรุงชิงแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าจะมีอะไร บ๊ายบาย
But you're so hot that I melted. I fell right
นี่นะคะ ก็เดินมาได้เกือบต้นทางไม่ถึงครึ่งทางเลย ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เป็นทางที่ชันสูงขึ้นตลอดดูนะคะ
Divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no
เหนื่อยจริงๆแต่อึด
more, no more.
ฟังอึดค่ะ
It cannot wait. I'm yours.
นะขอพักสักนิดนึงตอนนี้อีก 3,000 เมตรก็ถึงน้ำตกแล้ว
Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn you're free.
ไปต่อ ค่ะอีก 3,000 เมตร
I look into your heart and you'll find love, love, love.
ตอนนี้ก็ถึงต้นชิงแล้ว ดูซะ นี่เสียงมากจริง
We're just one big family,
เฉียบเฉียบเฉียบ
God-forsaken right to be loved.
นี่
Love,
ก็มาถึงทางดินไม่มีคอนกรีตแล้วค่ะ
So I won't
เล็กมากๆ
hesitate no more, no more.
นี้นะคะเราก็ผ่านมาได้1 กิโลละเหลือ2 กิโลเองค่ะ
There's no need to complicate
นี่นะคะ
our time
เหลือ10 นาทีก็จะถึงน้ำตกกรุงชิงแล้วตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ไปค่ะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูนะคะ ลงบันไดไปอีก300 กว่าขั้นเองค่ะ น้ำตกมันจะอยู่ด้านล่างตรงนั้นแต่มองไม่เห็น
Oh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
ต่อไปค่ะ
But my breath fogged up the glass,
ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็มองเห็นน้ำตกได้
and so I drew a new face and I laughed.
อย่างสวยงามมาก เดี๋ยวให้ดู
I guess what I'll be saying is there ain't no bigger reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons.
ไม่รู้ว่าจะ เห็นหรือเปล่า เดินไปดูก่อน
It's what we aim to do.
ชึบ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  ชึบ
Our name is our virtue, but I won't
นี่ไงสวยไหมคะน้ำตก นั่นแหละค่ะ
hesitate no more,
สวยมากน้ำ แรงด้วย
no more. It cannot wait.
นี่ไง
I'm yours.
เป็นต้นน้ำ
Well, open up your mind.
ในที่สุดนะคะ
ไปต่อค่ะ
เราก็มาถึงน้ำตกกรุงชิงแล้ว ก็นับว่าคุ้มค่ามากกับการที่เหนื่อยและก็ได้มาดูน้ำตกที่สวยงามขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะคือน้ำตกกรุงชิงค่ะสวยใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ไปพักกินข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะคะเดี๋ยวก็จะดูว่าในการเดินทางกลับจะทรหดอดทนแค่ไหนค่ะทนค่ะกรุงชิงด้านหลังก็จะเป็น
นี่นะคะก็คือน้ำตก
background ที่สวยงามมาก เห็นไหมล่ะคะนี่แหละค่ะน้ำตกกรุงชิงน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ บรรยากาศผู้คนก็ สนุกสนานมากแล้วก็ดูท่าทางจะประทับใจที่ได้มาชมน้ำตกกรุงชิงนะคะ คุ้มค่าค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเดินทางมาดูว่า คุ้มค่ากับการที่ได้เหนื่อยแค่ไหนค่ะสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็คิดว่าสนุกมากค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เล่นน้ำตกกรุงชิงกันเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับทางเดิม เพราะว่า เหนื่อยมาก เหนื่อยยิ่งกว่า ตอนขามาอีกนะคะเพราะว่า เปียกไปทั้งตัวแล้วก็หนักน้ำด้วยค่ะ น้อยเพื่อนเขาไปกันมาแล้วเรานั่งพักกันก่อน ตอนนี้ก็ เหลือไกล ตอนนี้ ยังไม่ถึงกิโลเลย สู้ๆค่ะ ไปต่อค่ะ นี่นะคะ ก็ถือว่า เดินทางมาได้เกือบครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ครึ่งทางนั้น ถึงเมื่อไหร่ เหนื่อยจริงๆค่ะสู้ๆค่ะ เดินอยู่คนเดียวค่ะ ด้านหน้าว่างเปล่า ด้านหลังก็ ว่างเปล่า เดินอยู่คนเดียวค่ะ สนุกดี แล้วล่ะค่ะเดินมาคนเดียวตั้งนานไม่มีใครเลย น่ากลัวมาก แต่ไงก็สู้ๆค่ะ เจอคนแล้วค่ะ เพราะว่าให้รีบลงไปเลยค่ะ เย้ ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะคะ นี่นะคะ การเดินทางที่แสนทรหดมาก น้ำตกนี้ ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งว่า น้ำตกกุหลาบค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Too many sleepless nights, not mentioning the fights. I'm sorry to say, lady, I'm walking away. Oh, I'm walking
น้ำตกกรุงชิง หรือว่าน้ำตกกุหลาบค่ะ
I'm walking away, walking away. Troubles in my life. I'm walking away. I'm walking away. I'm walking away. I try to show you, baby. Oh, I'm gonna find a better day. Oh yeah.